โอเค สวัสดีครับ Touring Biker ชาวไทยทุกท่านนะครับ วันนี้ Touring Edition ที วี Show ขอส่งผลงาน Masterpiece อีกหนึ่งลำ อันนี้เป็นยานอวกาศของแท้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติมาก ๆ นะครับ ที่มีโอกาสวันได้ดูแล แล้วก็จัดชุดกล่องท้ายพร้อม rack ท้ายแบบ Heavy Duty หรู ๆ ตรงรุ่น ให้กับเจ้า Goldwing F หก B ซึ่งถือว่าเป็นอ่าเป็นเป็นเขาเรียกอะไร ผมให้คำว่าเป็น Luxury กันแล้วกัน Touring Luxury นะครับ ความหรูหราของการเดินทางสำหรับคันนี้ผมมีโอกาสได้ลองขี่กลับบ้านนะ เวลาที่ลูกค้าจอดรถไว้ให้ สามสี่ วันนะผมขี่กลับบ้านนี่ก็คือฟินเลยทีเดียว มันนุ่มมาก มันคือยานอ่ามันคือยานเหาะเนี่ยดูรอบๆก่อน นี่ครับ เจ้า Goldwing F หก B เท่มาก คันนี้เท่มาก นี่ อ่า ดูรอบๆเขาก่อนสำหรับคันนี้นะครับ ตัวกล่องชุดกล่องข้างเนี่ยจะมาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับ มาแบบนี้เลย อ่า โอเค ในส่วนของไฮไลท์นะครับ อ่า เจ้า Goldwing F หก B คันนี้เนี่ยนะครับ สั่งติดตั้งชุด rack ท้ายตรงรุ่นมาตรฐานแล้วก็ตอบโจทย์ทุกการเดินทางนะครับ ไม่ว่าจะใช้งานในเมืองและก็การเดินทางออกทริปต่างจังหวัดนะครับ ของเจ้าของรถนั่นเองนะ โจทย์แรกก่อนเลยก็คือว่า อ่าพี่ผู้เป็นภริยานะพี่ผู้เป็นภริยาเนี่ยนะต้องการอ่านั่งพิง เพราะว่าตัวแกเล็กนะครับพอตัวแกเล็กแล้วเนี่ยระหว่างช่วงเบาะมันใหญ่มากเพื่อนเบาะมันใหญ่ใหญ่จนเรียกว่า อ่ารู้สึกหลงเหลงแม้กระทั่งติดเบาะติดกล่องแล้วก็ตามนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยเสริมด้วยด้วยตัวเบาะ GIVI Italy ตัวนี้เข้าไปอีกหนึ่งชิ้น เป็นพนักพิงหลังนะครับทำอะแดปเตอร์มารอรับนี่ครับอ่าชิ้นงานอบสี powder coat ยิงทรายเคลียร์ผิวงานให้อย่างดีนะครับ ขายึดเป็นขายึดมาตรฐานแล้วก็แล้วก็เรียกว่ามีจุดยึดที่มั่นคงแข็งแรงพิงได้จริงใช้งานได้จริง ตัวกล่องลูกค้าเลือกเป็นกล่อง GIVI Italy V ห้าสิบหก รุ่นนี้เป็นรุ่น MAXIA โฟร์ นะครับ V ห้าสิบหก นี่ฮะ เจ้า V ห้าสิบหก MAXIA โฟร์ เนี่ยเขามีให้เลือก สอง เวอร์ชันด้วยกันนะครับ ก็คือเป็นเวอร์ชันที่เป็นฝาครอบแบบพลาสติกสีดำหรือตรงบริเวณนี้จะเป็นแผ่นอลูมิเนียมครอบชิ้นนี้ฮะชิ้นนี้เปลี่ยนได้นะนะครับ ก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นอลูมิเนียม cover นะครับบริเวณนี้ลูกค้าเลือกจัดเป็นชุด พลาสติกสีดำลาย Kevlar นะครับ แล้วก็ทับทิม ตัวนี้เราเรียกทับทิมนะ ทับทิมเป็นทับทิม smoke นะครับ ซึ่งสามารถเพิ่ม แอล อี ดี ได้ภายหลังนะครับ ก็จะมีชุดล็อกอ่าชุดชุดอ่า lighting kit เป็น stop light ตรงบริเวณนี้นะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้เบาะพิงนะครับเบาะพิงเป็นเบาะพิงของ GIVI แท้ๆนะครับ นี่ฮะ หนาหนานุ่มๆของ GIVI แท้ๆตรงรุ่น V ห้าสิบหก ห้องเจาะ อ่าเจาะกล่องสองรูนะครับอ่ะเราดูภายในกันนิดนึงสำหรับ V ห้าหก นะครับกุญแจจะให้มาสองดอกเป็นกุญแจซ้อนร่องนะครับใส่เข้าไปครับ กดปุ่มไขกุญแจกดกดปุ่มปุ๊บฝาเปิดละนะครับเปิดฝา นะครับจริงๆแล้วตัวกล่องฝากล่องเนี่ยสามารถที่จะเปิด เปิดได้เลยนะครับแต่เนื่องจากว่าคันนี้สั่งพิเศษให้เราติดตั้งชุดที่พิงหลังนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเวลาเปิดฝาก็จะเปิดได้เพียงแค่นี้นะครับนี่ฮะ ตัวขอบของกล่องก็หุ้มขอบยางมาอย่างดีนะครับ สำหรับรุ่นนี้อันนี้มีงานด้วยอ๋อมีมีแห่นะสำหรับรุ่นนี้ตืดตืด <laughs> อ่ามีแห่เดี๋ยวให้รถแห่ไปนิดนึงนะครับสำหรับรุ่นนี้ตืดตืด <laughs> ครับ อ่าสำหรับรุ่นนี้นะครับก็ อ่าภายในเนี่ยเขาจะให้ตัวก้นเนี่ยเขาจะให้ตัวแผ่นยางรองกันกระแทกมานะครับแบบนี้สามารถที่ดึงออกมาทำความสะอาดได้นะครับเป็นแผ่นรองยางกันกระแทก นี่นะครับแล้วก็สายรั้ง อ่าตัวรัดของกันกระแทกให้มาเป็นอุปกรณ์มาตรฐานใช้งานแบบกระเป๋าเดินทางเลยนะฮะอ่ะหมวกสองใบนะครับเราเคยทำรีวิวเจาะลึกให้แล้วจะเป็นหมวกแบบหมวกแก๊ปได้เลยนะครับ อ่าปิดฝาก่อนเวลาที่เราจะเอาตัวกล่องออกจากตัวรถ กด กดมาทางขวาอีกนิดนึงครับมือจับจะเด้งขึ้นมาเองปึ๊บ นะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับใช้อุ้งมือนะครับกดบริเวณปุ่มดำข้างล่างนี้นะครับ เพื่อจะถอดฝากล่องเอาตัวถอดตัวกล่องออกจากตัวถาดนะครับอีกมือหนึ่งจับบริเวณมือจับไว้นะครับกดครับปึ๊บ ยกขึ้นนิดเดียวนะยกขึ้นนิดเดียวแล้วถอยหลังปึ๊บนี่ อ่านะครับตัวถาด นะครับลูกค้าเลือกใช้ตัวถาดอลูมิเนียม ของ GIVI ITALY เนียบเนียบแบบนี้เลยในความหมายคือกรณีที่ต้องการวิ่งออกเดินทางโดยในเมืองนะครับแล้วไม่อยากได้ไม่อยากติดกล่องก็จะออกมาส่งนี้เท่ๆอ่ะดูด้านข้างนิดนึง นี่เลยนะครับตัวแผ่น ชุด plate ชุดอะแดปเตอร์นะครับงานนี้เป็นงานสั่งทำพิเศษนะครับต้องจอดรถทำน็อตทุกจุดนะครับเราใช้น็อตสแตนเลส ก็หมดกังวลเรื่องของสนิมนี่ นะครับทุกชิ้นถอดออกมา service ดูแลรักษาได้นะครับแล้วก็ยังสามารถเข้าศูนย์บริการ ตรวจชงตรวจเช็คอะไรได้ปกติเหมือนเดิมเลยนะครับอ่ะเวลาใส่กล่องนะครับให้ตัวกล่องนะครับเข้าบริเวณชุดล็อกตัวนี้ อ๋อย้ำอีกเรื่องหนึ่งนิดนึงสำหรับ Goldwing นะครับถ้า F หก B เนี่ยแนะนำว่าถ้าติดกล่องเนี่ยก็ไปลองหาเสาอากาศให้มันเป็นเสาที่สั้นลงหน่อยนะครับจะดีมาก ปึ๊บอ่าใส่ให้เข้าล็อกนะครับแล้วก็ดูเนี่ยจังหวะเนี้ยให้มันเข้าล็อกของมันนะครับ ปึ๊บ กดกดปุ่มช่วยหน่อย นะครับให้มันดังเข้าล็อกแล้วให้มันดัง นี่ นี่คือถือว่าเข้าล็อกแล้วออกแรงนิดนึงนะครับกดปิดเอามือจับลงล็อก เท่านี้เลยนะครับออกเดินทางได้ในส่วนของตัว กล่องนะครับเรียกว่าเป็นขนาดความจุ ห้าสิบหก ลิตร ก็จะเข้ารูปเข้าเข้าเซตกับตัวของรถและดีไซน์ของรถเป็นอย่างดีนี่ครับดูด้านนี้ดูด้านข้างดูด้านข้าง นี่ครับนี่ นี่ครับ นะครับอ่าในส่วนของตัว ถามว่า กล่อง ห้าสิบหก ลิตร นะครับ ตัวถาดชุดล็อกเนี่ยมันเป็นระบบ Monokey Monokey นี้สามารถที่จะใส่ GIVI V สี่สิบเจ็ด อ่า V ห้าสิบหก หรือแม้กระทั่งจะเป็นปี๊บอลูมิเนียมของอ่าตระกูล GIVI ITALY ได้หมดนะครับขอให้มีถาดชุดล็อกชุดนี้เท่านั้นเอง โอเคอ่ะสนนราคาเซตนี้ทั้งเซตนะครับมีตัวกล่องเบาะพิงนะครับ อ่าที่ พิงหลังอ่าเราเรียกว่าที่พิงหลังกันแล้วกันนะที่พิงหลังชุดอะแดปเตอร์ขายึด rack นะครับทั้งหมดทั้งเซตนี้เดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้โพสต์นี้เหมือนเดิมเลยนะครับขอบคุณลูกค้าที่อุดหนุนสินค้าของเราขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมครับมีอะไรเดี๋ยวเราอัปเดตกันอีกทีหนึ่งวันนี้สวัสดีครับ